ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วระเบิดระเบิดแล้ว
โดดลงโดดลงไหนระวังระวัง
อามัน อะไรทองทอง
ฮอมานะฮอมา แตก
เฮ้ยเหมือนเหมือนมีคนใช้สไนด์ข้างหลัง
พี่ชาย กูล้างฮอ รถหลังรถเราเช็ด เรื่องล่างนะมาแล้ว มาหน้า
เฮ้ยมีมีบอทข้างล่างด้วยนะ
ล้ม
ไล่ไล่
อยู่ข้างบนนะ
ตัวหนึ่งนั่นเลยตัวหนึ่ง
บอทหรือเปล่าเนี่ย
คนน่าจะคน
คนพี่คน
เอาไหม เมื่อกี้เขาโดนระเบิดผมโดนระเบิดผมอยู่นะ
โน่นโน่นไปโหลดตัวหนึ่ง
เออเออเออ
ตัวนอน
นอนทำอะไร
สวยกำลังไปพี่
โอ้พี่ก๊อฟคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้องไปหรอกเราจริงๆอ่ะ เห็นไหมเล่าเป็นไงล่ะกระจอก
ไม่เป็นไรผมมีพยาบาลไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
อยู่ข้างบน
เราใจร้อนเราเข้าเลย
ไม่ใช่ลูบูนี่หว่า
ลูบูล่วงไปแล้ว
กูโดนไปแล้วนี่
อยู่อยู่ออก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 มาเอ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า โอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว
เอ้า
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอ็มจีเอ็ม จี
มีรถมาพี่
เฮ้ย
โอ้พอดี ใช่ใช่ที่เขา
นี่อยู่ข้างล่าง
นี่อยู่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 นี่
โอ้โห
นี่ข้างล่างตรงเท้าพี่นี่
กลับไปพี่
มีควันด้วย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมาไปก๊อฟ
อยู่ในควัน ยิงทะลุควันมา
ว่าแล้วเราไปเห็นรอยเท้าเลยนินจา นะครับพี่ครับ โอเค นี่นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วยัดเลยตรงกลาง
โดดลงบนหลังคา
ลงไปข้างล่างครับลงไปชั้นใต้ดิน
เขาลงห้องใต้ดินเขาลงห้องใต้ดินระวังระวัง แต่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สองตัว
อยู่ใต้ดินสองตัว
ไม่ใช่
อยู่
แถบนะแถบนะระวัง
ใต้ดินอยู่ใต้ดิน หน้าผมหน้าผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยตัวแดงตัวแดงตัวแดงอัพไม่เต็ม ผมไม่มี พี่พี่ก๊อฟในห้อง อีกตัวนึงมีตัวแดงอีกตัวนึงพี่ อยู่ข้างในอยู่ในอยู่ในห้องนี้แน่เลย
รถมา แก๊สพิษอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก
ระเบิดระเบิด
ไม่ถึง
โอ้โห เขามีเขียน หายแล้วเขาพกระเบิดมากี่ลูกวะเนี่ยโอ้โห
โอ๊ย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 ่
เย็ดแค
เอาเรียบร้อย
เอาเลยไหม ไอฮอฮอขึ้น
ยิงยิงยิง
กำลังขึ้น
โอ้ฮอนี่แตกง่ายนะเขารู้ไหมน่ะ
ยิงยิง
หมด
ฮอนี่แตกง่าย
ตีจ้
หมด
เขารู้ป่ะ
า
ตี้
เขารู้ไหมว่าฮอมันแตกง่าย
หมดตี้ เขาไม่รู้ว่าพี่เขาไม่รู้ว่าพี่ถือพาวันมา
โอ้ยิงไม่ทันเขาปะ หมดยังเนี่ยหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อันนี้ตี้ใครอ่ะ ดูชื่อเลยไม่ทันดูชื่อ
กำลังขับรถ
เย้
กลับหลังมันจริง
รถติดแล้วน่ะเจ็บแล้วน่ะ ตัวนี้ นะ ไปไหนอะลงน้ำเฉยอะไรอะ
ติดติด
เอาวงแล้วสวยบอส
มาพี่ ต้องฆ่าพี่ จับตูดมัน จับตูด
เล่นแดงตัวนึง
นี่ไง
นี่คุณเอกอยู่ข้างล่าง
นี่ไง ข้างล่างสองตัว
แม่
โลก
นี่มอสอย่างโหด ผมยิงว่าวทุกนัด